สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับครูขนิษฐาหรือครูนิในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นม.1 นะคะ วันนี้เป็นคลิปสรุปในหน่วยสานมิตรภาพกับเพื่อนบ้านของเรา พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ในวิชาสังคมม.1 นะคะ ทุกๆครั้งที่จบหน่วยการเรียนนะคะ ครูขนิษฐาจะมีคลิปสรุปย่อยๆนะคะ สรุปเนื้อหาสาระต่างๆนะคะ พอเป็นเนื้อหาให้นักเรียนได้เรียนรู้ในช่วงการเรียนรู้ออนไลน์นะคะ อย่าลืมนะคะ ครูทำคลิปอย่างตั้งใจ ครูอยากขอความตั้งใจจากนักเรียน ครูตั้งใจ นักเรียนตั้งใจ เรียนออนไลน์ไม่ยากอย่างที่คิด ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ หน่วยนี้นะคะชื่อว่าสานมิตรภาพกับเพื่อนบ้านของเรานะคะ เพื่อนบ้านของเราในที่นี้ก็คือประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ พูดง่ายๆคือรู้เขารู้เราค่ะ รู้คนที่อยู่ใกล้ๆเราก่อนนะคะ ด้านแรกนะคะ เราก็ต้องรู้เกี่ยวกับตัวของเราเองก่อนนะคะ คือวัฒนธรรมไทยค่ะ วัฒนธรรมเป็นวิถีการดำเนินชีวิตของมนุษย์ที่แสดงถึงความเจริญงอกงามในการอยู่ร่วมกัน เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้น แสดงออกถึงเอกลักษณ์ของสังคมหนึ่งๆ ที่มีลักษณะเฉพาะเป็นของตนเอง ซึ่งแตกต่างจากสังคมอื่นๆ วัฒนธรรมไทยเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมายาวนาน ส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ ที่สะท้อนออกมาในรูปแบบของวิถีชีวิต ขนบธรรมเนียม และประเพณีค่ะ เมื่อเราเรียนรู้วัฒนธรรมนั้นนะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อนี้ค่ะ เรียนรู้เข้าใจวัฒนธรรมเพื่อนบ้านในภูมิภาค ปัจจัยทางกายภาพและปัจจัยทางสังคม เป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดความแตกต่าง และความหลากหลายทางวัฒนธรรม ประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่างมีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกัน และแตกต่างกันในด้านการนับถือศาสนา โดยประเทศที่นับถือศาสนาเดียวกันจะมีประเพณีและวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกัน วัฒนธรรมนอกจากนี้เป็นเอกลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นชาติ แล้วยังแสดงถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศที่มีวัฒนธรรมร่วมกัน พูดง่ายๆนะคะ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรามีวัฒนธรรมที่บางอย่างก็คล้ายกันนะคะ แต่บางอย่างก็แตกต่างกัน แต่ส่วนใหญ่นะคะก็จะได้รับอิทธิพลมาจากศาสนานั่นเองค่ะ มาดูนะคะ ประเทศแรกค่ะ มีอะไรบ้างประเทศเพื่อนบ้านของเราอันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ ประเทศแรกค่ะ ประเทศกัมพูชาค่ะ นี่ก็จะเป็นธงชาติของประเทศกัมพูชานะคะ ประเทศกัมพูชาตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศไทยค่ะ เมืองหลวงคือกรุงพนมเปญนะคะ ต่อมาค่ะ ประเทศติมอร์เลสเตนะคะ ถ้าชื่อเดิมชื่อว่าติมอร์ตะวันออกค่ะ ธงประจำชาติของติมอร์เลสเตค่ะ ประเทศติมอร์เลสเตตั้งอยู่ระหว่างทวีปออสเตรเลียและหมู่เกาะอินโดนีเซียค่ะ เมืองหลวงชื่อว่าเมืองหลวงดิลีค่ะ ต่อมา ประเทศบรูไนค่ะ นี่ก็จะเป็นธงประจำชาติของประเทศบรูไนนะคะ ประเทศบรูไนตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะบอร์เนียวค่ะ เมืองหลวงชื่อว่ากรุงบันดาเสรีเบกาวันค่ะ ประเทศ ต่อมานะคะ ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ธงประจำชาติประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศฟิลิปปินส์ตั้งอยู่ระหว่างทะเลจีนใต้และมหาสมุทรแปซิฟิก เมืองหลวงชื่อว่ากรุงมะนิลาค่ะ ต่อมาค่ะ ประเทศมาเลเซียค่ะ ธงชาติของประเทศมาเลเซียนะคะ ประเทศมาเลเซียมีดินแดน2ส่วนค่ะ คือฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกนะคะ มีส่วนหนึ่งนะคะ ติดอยู่กับภาคใต้ของประเทศไทยค่ะ เมืองหลวงชื่อว่ากรุงกัวลาลัมเปอร์ค่ะ ต่อมา ค่ะ ประเทศเมียนมาค่ะ แต่เรามักเรียกติดปากกันว่าพม่านะคะ ธงประจำชาติประเทศเมียนมา ประเทศเมียนมาตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงขอโทษค่ะ ตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะคะ เมืองหลวงชื่อว่ากรุงเนปิดอว์ค่ะ เมื่อก่อนเลยนะคะ ถ้าเป็นสมัยครูขนิษฐาเราก็จะ เรียกว่าเมืองย่างกุ้งค่ะ แต่ว่าได้มีการย้ายเมืองนะคะ ไม่ใช่เปลี่ยนชื่อค่ะ ย้ายเมืองค่ะ เมืองหลวงปัจจุบันของเมียนมาก็คือเนปิดอว์ค่ะ ต่อมาค่ะ ประเทศลาวค่ะ ธงชาติของประเทศลาว ประเทศลาวเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคที่ไม่มีอาณาเขตติดกับทะเลเลยนะคะ แล้วก็ประเทศลาวนี้มีพรมแดนติดกับประเทศไทยค่ะ เมืองหลวงของลาวคือเวียงจันทน์ค่ะ ต่อมาค่ะ ประเทศเวียดนามค่ะ ธงชาติประเทศเวียดนามนะคะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของลาวและกัมพูชาค่ะ เมืองหลวงของเวียดนามคือฮานอยค่ะ ต่อมาค่ะ ประเทศสิงคโปร์ค่ะ ธงชาติของประเทศสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์ตั้งอยู่ปลายแหลมมาลายูนะคะ เมืองหลวงของประเทศสิงคโปร์ก็คือสิงคโปร์ค่ะ ประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีขนาดไม่ใหญ่นะคะ มีขนาดประมาณจังหวัดนนทบุรีของประเทศไทยค่ะ ต่อมาค่ะ ประเทศอินโดนีเซียค่ะ ธงชาติประเทศอินโดนีเซีย ประเทศอินโดนีเซียตั้งอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรนะคะ ใกล้กับทวีปออสเตรเลียค่ะ แล้วก็เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย เมืองหลวงค่ะ จาการ์ตาค่ะ ประเทศที่ 11 นะคะ ประเทศไทยค่ะ ธงชาติของประเทศไทย ประเทศไทยติดกับประเทศเมียนมา ลาว กัมพูชา และมาเลเซียค่ะ เมืองหลวงของประเทศไทยคือกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 11 ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ต่อมาค่ะ วัฒนธรรมที่เป็นปัจจัยในการสร้างความสัมพันธ์อันดี หรืออาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดต่อกันก็ได้นะคะ มีทั้งด้านบวกด้านลบเลยนะคะ ความคล้ายคลึง ความแตกต่าง และความหลากหลายทางวัฒนธรรม อาจนำไปสู่ความสัมพันธ์อันดี หรือความขัดแย้งกันได้ ดังนั้นเราจึงควรศึกษาและทำความเข้าใจวัฒนธรรมของเพื่อนบ้าน และเคารพในความแตกต่างกัน เพื่อนำไปสู่การอยู่ร่วมกันในภูมิภาคอย่างสันติสุขค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสรุปคร่าวๆนะคะ ของประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เน้นในด้านวัฒนธรรมค่ะสำหรับงานวันนี้ไม่มีอะไรค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วยหน้า 70 71 นะคะ แบบฝึกหัดเล่มนี้ที่คุณครูมอบหมายให้ไปแล้วนะคะ นักเรียนสามารถดูคลิปซ้ำๆหลายๆรอบได้ แล้วก็หาข้อมูลบางส่วนจากหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ ถ้านักเรียนสนใจอยากดูคลิปนี้หลายๆรอบนะคะ ดูวนๆไป ช่องทางการติดตามคลิปนี้มี 2 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกค่ะ ช่อง YouTube ของครูขนิษฐาเองนะคะ ชื่อช่องครูนิษฐาค่ะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูได้ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะคะ Rachsingkorn Channel ค่ะ ช่อง YouTube ของโรงเรียนวัด Rachsingkorn นะคะ ก็จะมีคลิปของคุณครูหลาย ๆ ท่านลงไว้ในช่องนี้นะคะ นักเรียนสามารถดูซ้ำๆย้ำๆได้หลาย ๆ รอบไม่ผิดกติกานะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูนี้ด้วย ต่อมานะคะในวิชาสังคมนะคะ ตอนนี้เราก็เรียนจบกันไปแล้วนะคะ 4 หน่วยค่ะ แต่ละหน่วยจะมีคลิปสรุปให้นักเรียนเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ในเล่มแบบฝึกหัดก็จะมีเนื้อหาสรุปย่อๆ ทำแบบฝึกหัดอย่างตั้งใจนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพลงอัลบั้มส่งคุณครูทุกครั้งนะคะ ถ้านักเรียนส่งงานตรงต่อเวลา นักเรียนจะมีคะแนนความรับผิดชอบแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ คุณครูรอตรวจงานนักเรียนอยู่นะคะ ด้วยสถานการณ์โควิด เราก็เจอกันในรูปแบบออนไลน์ไปก่อนนะคะ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเราจะได้เปิดเรียนแล้วก็มาเจอกัน อย่าลืมนะคะ อยู่บ้านทบทวนบทเรียน ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ตามที่นักเรียนช่วยได้ ทำงานส่งคุณครูเป็นระยะระยะสม่ำเสมอนะคะ ครูขออีกนิดนึงค่ะ เวลาทำงานส่งคุณครู ครูขอความตั้งใจนิดนึงนะคะ ลายมือที่นักเรียนเขียนขอให้เป็นลายมือที่บรรจงนะคะ แล้วงานทุกชิ้นกรุณาเขียนชื่อ นามสกุลแล้วก็ชั้นจึงถ่ายภาพนะคะ หรือบางคนถนัดถ่ายภาพก่อนแล้วค่อยมาพิมพ์ชื่อใส่ อันนี้ครูก็ไม่ว่ากันนะคะ เสร็จแล้วลงตามอัลบั้มที่คุณครูสร้างไว้ได้เลยนะคะ คุณครูรอตรวจงานอยู่นะคะ ส่งงานให้ครบตามกำหนดเวลา เรียนรู้ออนไลน์ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ